เว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลา
วันนี้สายบุญนะครับวันนี้
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา
แหล่งท่องเที่ยวนะครับถ้าใครสนใจ อยากจะมาถ่ายรูปหรือมาขอพรกับ เจ้าแม่นางคอย ก็แวะมาเล่นได้นะครับ
บ้านอย่างเอาไปนำใช่ไหม
วัดผาเจริญธรรม กำลังทาสีใหม่นะครับ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิขอความมันความ
เท่าแก่รถตู้เสียบรรณานะครับ
สิเป็นเรื่อง
เจ้าของช่อง
อ้ายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้า
ช่วงนี้ติดโควิดก็เลยมาทำบุญ
ปากหวานเป็น